ถ้าหากว่าเราค้ากำไรเกินควรที่ได้มานะเราจะมีเรื่องให้ออกไปหมดแต่ถ้าเรามองว่าหนึ่งเราขายสินค้าด้วยความเชื่อว่าของมันดีจริงแต่เราเอาแค่พออยู่ได้อันเนี้ยเราไม่โลภแล้วเราได้ให้สิ่งที่ดีกับลูกค้ามันจะเป็นบุญ
แล้ว ครับ อ๋อ ครับ
ย้อนกลับมาหาเราเพราะเราเลือกสิ่งที่ดีให้ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมองความเป็นจริงกันนะลูกว่าคนชั้นกลางเนี่ยระดับไหนที่พอเขาจะซื้อได้
ซื้อได้
แล้วเราก็เอาแค่พออยู่ได้ถ้าเราอ่ะไม่โลภแล้วลูกเป็นคนทำทานด้วยเทวดาเขาก็อยากอุปถัมภ์อยู่แล้วเพราะเทวดาจะอยู่ใกล้คนที่ชอบทำทานคนที่ไม่โลภ
ครับ อืม
เปรียบเหมือนกับทะเลถมเท่าไหร่ไม่เต็มฉันใดคือคนที่มันโลภ
ครับ
ไม่รู้จักพอแต่ภาชนะเช่นแก้วเราเทน้ำไปไม่เท่าไหร่น้ำก็เต็มแก้วฉันใดก็เปรียบเหมือนภาชนะเขาแค่พอดื่มได้เขาก็โอเคแล้ว
อืม ครับคุณแม่
มันก็จะทำให้ชีวิตเราเบาขึ้นเยอะแล้วยิ่งถ้าเราค้าขายเนี่ยเราแผ่เมตตาให้ลูกค้าเรานะโหลูกค้าเนี่ยเขาก็จะไปบอกต่อที่สำคัญคือเทวดาเนี่ยเขาจะไปบอกลูกหลานเขาให้มาสนับสนุน
อืม ครับ
สินค้าเราคือซื่อสัตย์กับลูกค้าและจริงใจมันจะทำให้เรามีเครือข่ายกว้างขึ้นเป็นพื้นฐานของคุณธรรม
อืม อืม
ถ้าเรามีคุณธรรมเทวดาจะอุปถัมภ์